ส่งแรงเชียร์เชียร์ทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ โค้ชมาซาทาดะ อิชิอิเตรียมอุปกรณ์ซ้อมด้วยตัวเองเลย ผู้ช่วยโค้ชเตรียมอุปกรณ์เหมือนกัน ทีมชาติไทยลงซ้อมครั้งแรกในกาตาร์กรุงโดฮาสนามอัลอาซอร์ช่วงห้าโมงเย็นที่โดฮาเวลาไทยเราเร็วกว่าสี่ชั่วโมง
私も本当にやるときはしっかり、えっと、まあ、スプリント入れなきゃいけないし、タイミングで動かなきゃいけないし。
แล้วจังหวะที่เล่น pattern เกมรุก sprint ต้องเข้าหาบอล timing ในการเอาบอลให้บอลเพื่อน
で、最後はもう。
ไทยจะเจอกับคีร์กิสถาน สิบหก มกรานี้เวลา สามทุ่มครึ่ง เตรียมส่งแรงเชียร์ทีมชาติไทยได้เลยถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี และช่อง T-Sport เย้ นึกว่าจะไม่ได้ดูซะแล้ว น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ ที่เราทำอะไรช้ากว่าประเทศอื่นๆ หยอกหยอกหยอก <laughs> วันนี้ตามภาพก็ซ้อมเบาๆครับ เพราะเพิ่งมาถึง เตรียมร่างกายให้พร้อม โค้ชอิชิอิเน้นเรื่องแท็กติกการเล่นเกมรุก การเข้าทำประตู ตั้งวงเดาะบอลเพื่อให้ร่างกายได้เคลื่อนสัมผัสบอลได้ฝึกประสาทสัมผัส สบายๆครับวันนี้แล้วก็มาเหยียดยืดร่างกายเพื่อลดอาการตึงอาการมึนในส่วนต่างๆ นักบอลอาชีพใช้ร่างกายเยอะมากต้องเตรียมความพร้อมอย่างมืออาชีพเหมือนกันต่อด้วยซอยเท้ากระโดดผ่านรั้วกระโดดแล้วก็ยืดเส้นยืดสายอีกรอบเล่นลิงต่อละครับ หลายวงเลย เรามาส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กันครับ